โฆษณาผงชูรสเขาจะบ่ให้
โฆษณาเหงาห้างตัว
หลังจากเราคั่วเครื่องเสร็จ
เออใส่เครื่องนะบาดใส่เครื่อง
เราใส่อะไร
ใส่เครื่องเลย
ใส่เครื่อง
ใส่จานตัวดิ
เครื่องขั่วหอมหอม
อันนี้ลาบปลายังก่อน
ปลาสวะ
ลาปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาสวาย
นี่มึงเคยพักนะมึงให้มึงให้เสียกับพักพักที่ละ
อ่ะ เครื่องเครื่องนี้ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย เครื่องเนี่ย
ข่าตะไคร้ไว้ประกวดเลยครับแต่ว่าต้องขั่วหอมหอมทุกคน
ผมไม่คือคนหมาย
ใส่พริกป่นน้ำครับตำพริกป่นใส่กันครับ
แซ่บแซ่บมะนาวอีกบ่
เขาขัวเนี่ยมานครพนมครับเขาขัวจักบวงหน่อยน้อย
สองสาม
ไปขัวนครพนมครับขัวนครพนม
โอ้บ่หน่อยเลยครับ
เจ๊หลายของชูรส
ใส่อยู่บ่ผงชูรส
ว้าย
มันสิดีบ่
มันสิขาดได้
มันสิดีบ่
เส้นเสืออยู่นี่
เนี่ยของสิแทบกันแล้ว
อืมมันสิดีบ่สิดีบ่
มันสิพ่อไอ้
แป้งนัวขอแป้งนัวตัวไอ้ แป้งนัวแป้งนัว
มันบ่ได้ปรุงหยังไงเพราะเขาตำแต่เครื่องหมดทุกอย่างแล้ว
แมน
ใส่ยังบาด
เอา บีบบักนาวใส่บักขวดว่าไอ้
ว้า
นี่
เย็ดปลาทอดไปสวยๆงามครับเย็ดปลาครับ เย็ดปลาตะเพียนนี่แหละครับ
แซ่บ
สวยงาม
เพียงเดียวประเทศไทยกรรมวิธีเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งครับ
นี่ดี
คลิป
อี พี สอง
เอาลงยังเอาลงยูทูบเอาลง
คุณดิ สิลงอย่างนี้แหละไทยแล้วก็ลงเลย
เอาลงยูทูบว่าเอาลงยูทูบ
อืม
ใครที่เข้าไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยวันนี้กดกระดิ่งให้ด้วยอ่ะเด็
นนเบิ่งลอยเขาเลยเบิ่งลอยครัวเด้ ไทยเบิ่งย่ำเนาะ
เสียดายมันบ่ได้เบิ่งขั้นตอนเออแต่มีคนติดตามบ่พันคนที่เฮ็ดในเมืองไหมครับ
เออ
มันจะกินยังกันนั้นจะให้กินยังวันนี้มามาเลยเดี๋ยวดิ
โอ้ย คลิปละห้าบาทเขาเรียน
ผู้สนับสนุนก็ส่ง
สูตรโคราชครับจากทางเพื่อนในตำนาน
เงิน ไทยไทยเบื้องหน้าแน่น่ะ
เฮ็ดแบบบ่ชิมเลยครับ
เบื้องหน้าผู้เฮ็ดไหม
เฮ็ดแบบบ่ต้องชิมเลยครับเพราะว่า มาตรฐานครับมาตรฐานมาตรฐาน
หน้าเราคือจังเมาเหล่าขาวนี่เนาะ
อ่าแต่ว่าละตัว
เอ
เชฟในตำนาน
อ
เออน่าเหรอ
โคราชกันวะ
หมดละเอาเลย
บัวครับ
เอาเลยแบบบ้านๆเท่านี้
มาละมันแซ่บคุณน่ะ
ว่าแล้วจะเป็นอย่างนี้
โคโลคิเลโคโลคิเลเอาลวด
ว้า
ซอยตะไคร้ใส่น้ำเนาะ
เราใส่แล้วใส่ต่ำ
อู้ ที่ยังหาเจ็บตาอยู่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เดี๋ยวมึงกันแหละ
ไปจะเป็นหนูทดลองครับ
ผมเลยครับ
เอาซิม
เตรียม ส้มแม่ซิมส้มแม่
เมื่อยุมเมื่อยุม แซ่บ
อันแซ่บมันเป็นยังไงอันแซ่บ
พอดี
บ่รสเป็นยังไง
ใส่น้ำปลาไหลยัง
พอดีพอดี
อ่า
พอดีอะ
ที่เรามันทำหมดเลย รอเฮ็ดแล้วมันรอเฮ็ดแล้ว
พอ
รอแล้วมันเนี่ย
พอแล้ว
ไม่บอก
โอ้ยอย่าเอาเข้มเลยพอแล้ว
หอมกรอบ
แบบแบบ
ฮะ
แบบแบบ
โอเคครับผม
แซ่บมันบ่
ถ่ายเวลาถ่ายถ่ายคนทีมถ่ายหน้าพร้อม
พี่แม่ เขาว่าอะไรนะ
ถ่ายแล้ว
ขึ้นแต่นะก้อยปลาตะเพียนสูตรโคราช จัดขึ้นโต๊ะ ครับผม
บอกว่าแม่น ผมแม่นสู้คนละสู้จะสู้แต่คนจะสู้เฮ็ดไอ้นี่มั้ง
สูตรโคราชโคราช
เป็นเขยเป็นเขยเพิ่น
จัดขึ้นโต๊ะครับผม นะเปิดตัว
อร่อยอยู่ดิ
เรียบร้อยครับผม กินได้
ไม่นะสวยมากกัน
บ๊ายบาย
เออ